<chuckles> ว่าไงครับผม
อ้าวนี่คุณแจ็คกี้หรือเปล่าครับฟู
<chuckles> ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับฟู
ก็นิดหนึ่งครับนิดหนึ่ง ดีครับสบายดีสบายดี
อ๋อ ล่าสุดผมไปบ้านไม่เจอเลยครับฟู
อ๋อไม่มีบ้านแล้วครับ
สู้สู้สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับฟ
<laughs>
ู
เป็นไงบ้างครับไปไหนมา
แล้ว เอ่อดีครับดีช่วงนี้ว่าจะกลับมาเล่นแล้วครับฟูติดธุระนอกโลกครับฟู
อ๋อ
ใช่ครับ
สบายดีนะครับ
บายดีครับฟูว่าแต่ทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ย
เพิ่งมาเพิ่งมาเพิ่งมา
อ๋อ เนี่ยครับ ผม เข้ามาแล้วของหายหมดเลยผมว่าจะถามทีซีครับฟู
ของอะไรเหรอครับ
ของมันหายหมดเลยอะครับมันเหมือนมันต้องหลุดหลุดใช่ไหม
ขออนุญาตดูในตัวได้ไหม ขออนุญาตดูในตัวได้ไหมครับ
เหมือนไม่ได้เข้าสิบห้าวันมันหายหมดเลยใช่ไหมในตู้อะในตู้ในในนี้มีครับแต่ในตู้หมดเลยครับผมจะติดต่อนายกเนี่ย
อ๋อ น่าจะเป็นกรณีที่ไอ้นี่หรือเปล่าตอนข้อมูลมันหายหรือเปล่า
อ๋ออย่างเงี้ยแจ้งนายกได้เลยใช่ไหมครับฟู
ได้เลยครับได้เลยครับได้เลย
อ๋อได้ครับฟูอันนี้สูตรแก๊งอะไรครับฟู
สุดทีซีครับ
เอาเหรอครับคุณเป็นทีซีเหรอครับฟู
ใช่ครับ เดี๋ยวจะออกแล้วครับ
อ๋อ ได้ครับ
<chuckles> เป็นไรครับเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะนะครับไม่เจอกันแป๊บเดียว
อ๋อพอดี ไปนอกโลกมาอยู่นิ่งมาเยอะครับ
<laughs> อ๋อ โอ้
เลยได้แบบเขาเรียกว่าได้วัฒนธรรม วัฒวัฒ วัฒนธรรมที่นั่นมาครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ดีแล้วครับดีแล้วครับก็สืบสานกันต่อไปแล้วครับลูกหลานจะได้คาฟู่ทั้งคืน
เพราะแต่ เอ่อเอ่อลุงอยู่ไหมครับฟู
<laughs> ลุงยังไม่มาครับน่าจะมาวันที่สี่วันที่ห้า
อ๋อที่สี่ที่ห้าครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ครับผมเจอกันครับ ผมไปรีโหลด
แล้วเจอกันนะครับฟูครับผม
ครับผม เอ้ยขายอะไรอ่ะ ขายรถประมูลเหรอ?